พร้อมแล้วทุกคน อ่ะ ลืม เราจะตำเครื่องนะคะทุกคนค่ะ ตำเครื่องเพื่อที่จะแกงเห็ดพี่น้อง มื้อนี้สิมีเห็ดสองชนิดเด้อค่ะหมู่เจ้าจ้า ก่อนเราจะเอาหอมลงไป เราต้องตำพริกก่อนเนาะ เดี๋ยวมันไม่ละเอียดนะคะ เติมผงแซ่บลงไป ผงแซ่บแล้วก็เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะทุกคน นิดหน่อย นิดหน่อย เอาใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะโขลกแล้วค่ะทุกคน โอ้ย คนเห็ด เอาหอมลงไปจ้า โขลกหอมกระเทียม โขลกหอมให้เข้ากันนะคะทุกคน โอ้ กดว่างไงนะ โอ้ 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 เติมใบย่านางลงไปนะคะทุกคน เราจะใส่หมดเลยเต็มหม้อ จืดจางมาก ใบย่านางเราซื้อมาเด้อพี่น้อง ถุงละ 10 บาทเราซื้อมา ตำเสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้อง เฮาก็สิตำโคโลเคเล่แบบนี้เลยเด้อค่ะ ใส่หม้อลงไปจ้า ลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บแป่งนะคะพี่น้อง นี่ วันนี้เราจะแกงเห็ดสองชนิดนะคะ มันจะมีเห็ดอะไรนะ เห็ดปวกเด้อพี่น้องจ้า เห็ดปวก กุ้งน้อยฟาร์มเราภูมิใจนำเสนอให้ เห็ดปวกแล้วก็เห็ดฟางเด้อค่ะทุกคน จากนั้นเราก็สิปรุงเครื่องรอเด้อค่ะทุกคน ที่เห็นอยู่นี่เป็นเกลือเด้อค่ะ มันเป็นเกลือนะคะทุกคน ทำไมแสงมันส่องอย่างนี้อะ ตามด้วยน้ำปลาร้าทุกคนค่ะ น้ำปลาร้า ผงนัวใส่ไปแล้วเด้อค่ะทุกคน รอให้หม้อเดือดคราวนี้ ทุกคน นี่เป็นหน้าตาของเห็ดอัน อีหยังเกาะหมู่เจ้า เห็ดปวกเด้อค่ะทุกคน เห็ดปวก เห็ดปวก เอ้า กะหลายอยู่เด้อล่ะพี่น้อง กุ้งน้อยฟาร์มเราไปเก็บแล้ว เราเอาไปนึ่ง แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ หลายอยู่เด้อล่ะ หมู่เจ้าสิใส่เห็ดฟางได้บ่นี่ นึ่งเห็ดปวกใส่ผักลงไปนี่ก็บ่มีหม่องไว้แล้วนี่พี่น้องเอ๋ย ใส่เห็ดปวกลงไปแล้วพี่น้องเอ๋ย เฮาสิตามด้วยเห็ดฟางเด้อค่ะ เห็ดฟางก็จักสิใส่เบิดบ่ดอกพี่น้อง หม้อจะเต็มแล้วนะคะ หม้อจะเต็มแล้วค่ะทุกคน พอก่อน มาแล้วทุกคน เราจะใส่ผักนะจ๊ะ ผักของเราก็จะมีผักหวานด้วยพี่น้อง มีผักหวานใส่ไม่หมดนะคะ <laughs> หม้อมันเต็มหมู่เจ้า มีผักหวานแล้วก็มีชะอมนะคะ ทุกคน เราเอาชะอมลงไปก่อน เหลือจุ่มหนึ่งหมู่เจ้า ที่นี่เหลือผักหวานเนาะ พี่น้องจ้า เบิ่งหม้อ ดูหม้อ ดูหม้อเรา มันจะล้นแล้วค่ะทุกคน ค่อยๆ ฟดเบ็บๆ เราปรุงเครื่องแล้วนะคะทุกคนค่ะ รอให้หม้อสุก รอให้ยุบตัวบ้างเล็กน้อย ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ลูกโดดไหมทุกคน ใส่พริกลูกโดดไหม นี่เลยค่ะ โอ้ย แกงเห็ดของเราจะเป็นมื้อที่อร่อยมากนะคะ ทุกคน ใส่เห็ดไม่หมดนะคะ ทุกคน เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเห็ดฟางเราซื้อมาใส่ไม่หมด เพราะว่ามันเต็มพี่เจ้าพี่น้อง มันเต็ม เห็ดนี่ก็สิมีสองชนิดเด้อค่ะพี่น้อง สิมีเห็ดปวก เห็ดปวกกุ้งน้อยฟาร์มลาวเอาให้เนาะ ลาวไปเก็บมา แล้วก็สิมีเห็ดฟางนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลย ไม่แน่เราอาจจะเอาเห็ดฟางไปต้มด้วยกันให้มันหมดนะคะ ทุกคน นี่ เดือดแล้วเบ๊บๆ